วันนี้มีโปรนะครับ มีงานหนังสติ๊ก แล้วก็มีปืนยิงปลา มีปืนยิงหนูครบหมดเลย ช่างล่าเมื่อไหร่จะมีนะ พอดีรออยู่นะครับ ดูหลายคลิปแล้วแหละนะครับ ตัวนี้เลยพี่ ก็ถือว่าเป็นตัวเปิดตัวไม้ลกฟ้าด้วยนะครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์ส่วนหนึ่ง เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นตัวปีกเล็กกับตัวปีกใหญ่ ปีกเล็กจะเป็นงานยิงหนูนะครับ ถ้าเกิดเราใส่ยิงหนูมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เอาไว้เดเขาหญ้าคากับปลาอ้อยครับพี่น้อง มันจะ เอ่อ ก็จะเป็นปีกเล็กๆ แล้วก็ลูกดอกยิงหนูมันจะเป็นลูกดอกยาวๆนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้ใช้เป็นตัวลูกดอกยิงปลาจะคนละอย่างกัน ยิงปลามันก็อยู่ระดับกลางๆ อันนี้เป็นตัวกระบอกลอก ใช้ตัวใหญ่ขึ้น มันจะปล่อยสายได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ผมใช้สายเลือกใช้ใหญ่ขึ้น ทำไมหมดตัวล็อกอะไรต่างเป็นออโต้หมดเลย ส่วนเรื่องราคานะนะฮะ ก็ยังน่าจะถูกกว่าเดิมด้วยนะครับ ไปดูคลิปนี้ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เราเลือกได้นะครับ จะเอาเป็นสีโอ๊กหรือว่าเอาเป็นสีธรรมดาแบบนี้สีโอ๊กก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่ง เป็นไม้เนื้อแข็งด้วยนะ อันนี้เป็นเบอร์โทรติดต่อผมก่อนนะครับ เผื่อสนใจนะพี่ เอ่อ ด้านบนก็ได้เบอร์ด้านล่างก็ได้นะครับ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า เก้า เก้า นะครับ หรือจะคนเดียวกันแหละผมคนเดียวกัน โอเค เดี๋ยวผมวางไว้ตัวนี้ก่อนนะครับ ไปดูกันไป ถ้าสีโอ๊กนะครับ เอ่อ งานหนังสติ๊กก็จะประมาณนี้ ผมมีทรงตัวนี้เป็นทรง บี เป็นไม้ลกฟ้านะครับ ไม้ลกฟ้าแล้วก็ลงเป็นสีสีโอ๊กเม็ดมะขามพี่นะครับ มีรองพื้นด้านล่างด้วยกันมันถลอกกันมันลอกกันมันลายอะไรต่างๆนะฮะแล้วก็ลงเป็นสีโอ๊กเคลือบเงาอีกต่างหากสวยดีพี่ลงตัวมากแล้วก็เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ แข็งมากด้วยทำก็ยาก ส่วนเรื่องราคาผมโปรอยู่เหมือนเดิมถูกๆเหมือนเดิมราคาอยู่ที่พันห้าไกปืนสแตนเลสนะครับ แล้วก็ง่ามทำ safe กันลั่นนะครับ อย่างเงี้ยนะฮะเสร็จแล้วตัวง่ามต่างๆที่โดดเด่นมากๆก็คือผมโมไม่เหมือนใครนะพี่นะครับ แล้วก็ทำเป็นเจ้าแรกด้วยปืนหนังสติ๊กแล้วก็โมเป็นเจ้าแรกด้วยในในโลกนี้แล้วมั้งเพราะว่ามันยังไม่มีไม่มีคู่แข่งยังไม่มีคนทำนะครับทำก็คือมันจะเป็นอย่างนี้ฮะผมจะให้ดูเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ทำแล้วมันก็จะไม่คลอนนะครับ มันก็จะนิ่งๆหน่อย เดี๋ยวผมไม่ test ให้ดู เดี๋ยวให้ดูดูตัวอย่างก่อนนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายไปเรื่อยๆ โปรพันห้านะครับ เอ่อ มีเป็นทรงตัวนี้น่าจะเป็นทรงดีนะ ลงสีโอ๊ก หรือว่าจะสนใจตัวปืนยิงปลานะครับ เออ มันก็จะเป็นประมาณนี้ ผมมี ผมมีพันท้ายเขาเลยทำได้แบบแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วราคาไม่แพงก็พอใช้งานได้นะพี่ เป็นไกปืนสแตนเลสมี safe บน เอ่อ พันท้ายเป็นไม้ลกฟ้าตัวเดียวกันนะครับ แล้วก็ตัวรางเป็นไม้ประดู่ ก็ ก็ถือว่า เอ่อ มั่นคงดีแข็งแรงดี เดี๋ยวผมให้ยางแบบนี้นะครับ มียางตัวใหญ่แล้วก็มีตัวเล็ก มี มีแรงกว่านี้หน่อย ก็ผมสรุปคือผมมีให้สอง สองอันตัวยางนะครับ แล้วก็มีตัวลอก มีตัวล็อกออโต้เป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยตัวล็อกออโต้มีตัวสแตนเลส เวลามันจะไม่คลอนแล้วมันจะไม่หลุดไปกับตัวปลาครับพี่ เวลาเรายิงปุ๊บปลามันดึงไปแรงต่ำมันจะไม่หลุดนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือเรากดตัวนี้มันจะสะดวก อันนี้คือตัวรุ่นใหม่สแตนเลสนะครับ จะเป็นตัวปืนยิงหนูแรงต่างอย่างเงี้ยนะฮะ ลูกดอกมีลูกดอกตัวยาว แล้วก็มีลูกดอกตัวขนาดกลางตัวขนาดสั้นนี่ผมให้ครบหมดเลยนะครับ เนี่ยฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ test ให้ดู ส่วนเรื่องราคาผมบอกก่อนเลยก็คือ ถ้ายิงปลามันจะผมลดให้เหลือพันห้า ถ้าคุณพี่จะเอายิงหนูเพิ่มเติมนะครับ ยิงหนูมันก็จะเพิ่มเติมเรื่อง เรื่องปีกตัวเล็กเพิ่มเติมมาเป็นขนาดสาม สามนิ้วนะครับ ความกว้าง แล้วก็มีลูกดอกให้ ก็เป็นพันเจ็ดจะเอายิงปลางเดียวโปรพันห้ามีเท่านี้นะครับ ไม่ได้ทำอีกแล้วพี่ มีตัวพันท้ายเป็นแบบนี้ทรงกำคอก็ลงตัวดีเดี๋ยวผมยิงให้ดู มีตัวนี้ ผมมีอยู่ประมาณเจ็ดพันท้ายเนี่ยฮะพี่ สามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับ แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นตัวทรงมือสอดอย่างนี้ เป็นสีโอ๊กธรรมดา แล้วก็มี เอ่อ เป็นสีธรรมชาติอย่างนี้ก็มี เนี่ยฮะ ก็สวยดี มันจะลายลายพี่ลายลายมันคล้ายๆไม้มะลิเลยนะครับ แต่มันก็เป็นไม้บ้านๆเรานี่แหละนะครับ มีตาไม้ต้นนี้ก็ถือว่าสวยดี ตัวรางเป็นเหล็กกาวไนท์ตัวใหม่นะครับ แล้วก็ผมโมตัวนี้นะครับพี่มันจะเหนึบๆเห็นไหมฮะ แล้วมันไม่มีเสียงดังเวลาเราเหยียบแรงต่างบางคนเขาไปเอาไปล่าหนูแรงต่างเหยียบมันจะดังเกินนะครับ อย่างเงี้ยมันก็ก็ถือว่าได้นะฮะมันมันจะเหนึบๆแล้วมันไม่คลอนเลยพี่เราสั่นยังไงก็ได้นะครับ อันนี้พูดถึงถึงตัวง่ามกัน เดี๋ยวผมจะเทสให้ดูราคาบอกเลยก็คือเหลือพันห้านะครับ นี่ประมาณนี้ มียางให้สองชุดแล้วก็มีลูกกระสุนให้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ขากล้องแป๊บหนึ่งนะพี่นะฮะ เอาแบบสดๆไม่ต้องไปตัดต่อนะครับ จะได้รู้เรื่องแบบ เอ๊ะ เป็นภาพจริงนะอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวผมใส่แป๊บหนึ่ง โอเคได้แล้วฮะ เดี๋ยวผมขยับกล้องมานิดหนึ่ง ตัวปืนหนังสติ๊กก็เหลือ เหลือพันห้านะครับ เดี๋ยวผมจะเทสตรงนี้ น่าจะประมาณนี้นะ น่าจะ น่าจะพอเห็นอยู่ ขอขยับนิดนึงนะครับ โอเค ก็ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับ ใส่แว่นตาก่อนนะครับ นี่ ตัว ตัวนี้เป็นตัวยังไม่ได้ทดสอบอะไรเลยนะครับ แล้วก็ผมก็โมง่ามเรียบร้อย โมง่ามคือไม่ไม่ให้คลอนแล้ว แล้วก็จะยิงไป ยิงไปคุยไปเรื่อยๆว่ามันอาการเป็นยังไงบ้าง มันสะดุดไหมมันแม่นไหมนะครับ อย่างแรกเลยให้เราใส่ลูกกระสุนก่อนนะครับ ใส่ตรงกลางแบบนี้ คุณนี้ต้องดึงดึงลงอะไรแบบนี้นะครับ เนี่ยฮะ ดิก งานมันลงไม่ลงมานะครับ มันมันมันหนึบนิดนึง ใส่แบบนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็พิงไว้ข้างฝา ถ้าไม่ได้ใช้งานไม่เป็นไร หรือว่าเราถือไปเรื่อยๆ ถ้าเราจะใช้งานนะฮะ เอาเท้าเหยียบลงแบบนี้ครับ ตึงมากพี่ อันนี้มันมันตึงมากๆ ชงชักก็คืออยู่ที่เจ็ดห้า ผมเล็งจากหนังรองด้านบนแล้วก็ไปที่กลางง่าม ตรงกลางปุ๊บนับลงไปเส้นที่สองนะครับ เดี๋ยวผมก็จะกลับประมาณนี้ก่อนอันดับแรกนะครับ เอารูปหัวใจนะ นะฮะ นะครับ โอเค ผมยิงไปนะฮะ มันจะลงล่างกว่าเป้าอยู่ประมาณสักไม่ไม่ถึงนิ้ว เพราะฉะนั้นแสดงว่า เราก็จะเล็งขึ้นไปอีกหน่อย อันนี้อันนี้หมายถึงว่าถ้าเกิดเราไปไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรนะครับ เหยียบลงไปนะครับ ผมมันลงล่างใช่ไหม ผมก็จะเล็งขึ้นไปอย่างเงี้ย ได้เป้าเป๊ะเลยครับคุณพี่ ใส่เอ่อใส่ลูก แล้วก็ใช้เท้าเหยียบ นะครับ เนี่ยอยู่ในเป้าทั้งหมดนะครับดูตัวนี้เข้ามา ตัวลูกกระสุนก็คือได้ตั้งแต่ลูกแปดมิลลูกปืนรถจักรยานนั่นแหละครับตามร้านจักรยานก็คือมีขายได้หมดนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆก็ไปถึงลูกแก้วที่เราดีดเป็นลูกลูกแก้วก็คือ สิบหกมิลแต่มันจะใส่ยาก นะครับเป๊ะตรงกลางเลยพี่นะฮะ เนี่ยหลักการก็เท่านี้เอง เล็งนะครับ ผมบอกใส่ลูกแบบนี้นะ เราเล็งจากตัวหนังรองตรงนี้นะครับเสร็จแล้วก็มาที่กลางง่ามตรงนี้ กลางเสร็จประมาณเส้นที่สองตรงนี้ครับเดี๋ยวมันก็อยู่ประมาณตำแหน่งนี้ แต่ว่าเราต้องมีศูนย์หลังตรงนี้บนตรงนี้ก่อนแล้วก็ไปที่ที่เป้านะครับ ระยะยิงเล็งประมาณนี้มันอยู่อยู่ประมาณสักสิบเมตร ถ้ามันสักสิบห้าเมตรยี่สิบเมตรเราก็เล็งเผื่อเข้าไปหน่อยเอายกยกสูงไปหน่อยอะไรประมาณนี้ นะฮะ โอเคลืมแล้ว นะครับเนี่ยตัวเป้าได้ทั้งหมดเลยนะครับเสร็จแล้วมันไม่มันไม่คลอนด้วยนะฮะ โอเค ผมขอดูแป๊บแป๊บหนึ่งเห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะจะดูตัวยิงปลาต่อ อันนี้อันนี้ปรับเข้าไปหน่อยฟึบเห็นไหมครับพี่จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเดินเข้าไป นัดแรกมันลงล่างนะครับเออมันไม่ได้เป็นแบบที่ผมคิดผมก็เล็งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับก็ก็ถือว่า ก็แม่นของมันนั่นแหละนะถ้าคุณพี่อยากได้แม่นกว่านี้เราก็ต้องไปหากล้องครับ ไปหาเลเซอร์ช่วย ใช้หาอุปกรณ์ช่วยเล็ง ตัวปืนผมโปรเหลือ หนึ่งพันห้าร้อย เดี๋ยวไปดูตัวปืนยิงปลากันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ไม่รู้ว่าผมยืนบังอันนี้หรือเปล่านะเดี๋ยวไปดูตัวนี้กันไปตัวเป้าตัวนี้ โอเค เอาตัวนี้ไว้ก่อนนะครับ ตัวปืนยิงปลาตัวนี้ผมโปรเหลือพันห้านะครับผมจะมียางตัวใหญ่ให้แรงขึ้นตัวนี้เป็นน่าจะขนาดสิบสี่มิลนะครับเสร็จแล้วมีตัวเล็กตัวนี้ดูแล้วก็น่าจะประมาณสิบเอ็ดมิลตัวสั้นตัวนี้ไว้ยิงหนูจะดีพอดีพอดีเลยถ้ายิงปลาใช้ตัวนี้ก็ได้ถ้าเกิดมันเป็นคลองนี่นะมัน ไม่ลึกมากเรายิงตามคลองเอ่อสัก หกเจ็ดเมตรเราก็ใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับตัวที่ผมจะ ทดสอบ ตัวนี้เหลือพันห้านะครับ ตัวล็อกยังไงเดี๋ยวเขาดึงแบบนี้ฮะมันจะออกง่าย ตัวกระบอกใช้ตัวใหญ่ขึ้นนะครับไม่รู้ว่ากี่นิ้วผมก็เรียกไม่ถูกเงี้ยแต่รู้ว่าตัวตัวใหญ่ตัวนี้เป็นร้อยยี่สิบปอนด์นะครับล็อกก็ง่ายแบบนี้ฮะปลดล็อกนี้เวลาปลาดึงมันจะไม่หลุด เสร็จแล้วก็ใส่ลูกครับ เอ่อใส่ลูกลงไปแบบนี้ไกปืนเป็นตัวสแตนเลสมีมี safe บนตรงนี้นะฮะ กดไม่ลงนะต้องต้องกดตัวนี้ลง นี่ถึงแบบนี้ครับ โปรก็มีลูกดอกให้สองมียางให้สองเหลือพันห้าครับมีอยู่เจ็ดตัวเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ก็ถือว่าลงตัวดีไปดูกันปะ เดี๋ยวผมจะลอง เอ่อขึ้นลูกง่ายมากเพราะว่ามันมันเป็นยางตัวเล็กนะครับคุณพี่จะเอาแรงกว่านี้ก็ใช้ยางตัวใหญ่หรือใช้สองเส้นไปเลยนะครับ โอเคเป้าด้านนี้นะฮะ โอ้โห ตรงกลางเลยนี่เออเดี๋ยวผมจะลองดูได้หลายลูก ใส่ลูกนะครับมันก็เอาไว้อยู่หาอยู่หากินนะครับ ใส่ลูก หนึ่งนัดแล้วนะครับ สองนัด นัดแรกนี่เข้าจุดแดงเลยนะครับ นัดที่สองออกขวานิดๆ หายใจพระท่านครับพี่น้องนะครับเอ่อลูกสามเข้าตรงกลางกลางเป้าเป้าแดงนะครับ ก็มันก็คงจะประมาณนี้แหละนะฮะ เพราะว่ามัน รางไม้มันก็ถือว่ามันเงียบดี หายใจพระท่านครับ <laughs> หายใจเปล่าหมดโอเค สรุปผมมีให้สองลูกเดี๋ยวไปดูตัวเป้าที่เรายิงกันว่าเป็นยังไงบ้าง นะ นี่ฮะ ไป หายใจบ่ท่าน เอาประมาณนี้แล้วกัน เอ๊ะผมมีตัวยิงหนูด้วยผมก็ลืมไปให้ดูนะว่าว่ามันยิงหนูยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าเราจะยิงหนูนะครับคุณพี่สนถ้าเกิดบอกว่าเอ่อสนใจตัวยิงหนูอย่างเดียวก็ได้นะครับเอ่อเหลือ ยิงหนูก็พันห้ายิงปลาก็พันห้าครับจะแยกถ้าเกิดจะรวมก็แค่พันเจ็ดก็คือได้ครบหมดเลยใส่ยางนะครับ ยังบ่ทันได้ยิงอย่างเลยครับพี่น้องไม่ไหม้เลยแต่ละปืนแต่ละอัน <laughs> นะครับประเดิมเลยใส่ลูกโอเค ใส่ดูลูกแป๊บนึง นะฮะ พอดีพอดีนะครับ พอดีพอดีก็ถือว่า ระยะนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวลองดูกัน นะครับผมจะเล็งตรงไม่รู้มันจะได้ไหมนะครับ นะครับโอเค ยางก็ก็ขึ้นง่ายไม่ไม่ถือว่าแข็งเลยนะครับปกติมันจะแข็งกันนี่ ไป ขอขอขยับตัวนี้นิดนึงนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวปืนกันว่าเป็นยังไงบ้าง สรุปเลยก็คือ ถ้าจะเอาเอ่อเป็นปืนหนังสติ๊กก็จะเป็นพันท้ายในนี้เป็นสีเดิมๆนะครับเป็นไม้ลกฟ้าเป็นทรงมือสอด ทรงมือสอดแล้วก็ไกปืนสแตนเลสแล้วก็ตัวง่ามนะครับผมจะทำให้ตัวง่ามทำมันจะโมให้พี่มันจะมันจะจบที่นี่ทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนเรื่องตัวยางนะครับ ตัวยางไม่ต้องเป็นมงไปมัดนะครับเพียงแค่ ผมเปลี่ยนลูกปืนให้จาก สี่จุดห้า มิลเนี่ยนะบางบางตัวมันเล็ดลอดออกนี่พี่อะไรยิงแล้วมันหลุดนะครับลูกปืนไหลอะไรต่างผมเปลี่ยนเป็นตัวห้ามิลทั้งหมดเลยนะครับยอม ก็ก็ยอมจ้างพนักงานยอมยอมซื้อลูกปืนใหม่มาทำทั้งหมดจบเลยที่นี่เปลี่ยนใหม่ครับไม่มีเล็ดลอดจบที่นี่นะครับเวลาซื้อไปลูกค้ามีปัญหาอะไรต่างๆมันจะไม่จบ ตัวนี้ถอดออกมาทำ safe นะครับเห็นไหมฮะ safe สวยด้วยเขาทำแล้วล็อกปุ๊บนะครับมันจะไม่ลั่นด้วยเวลาล็อก นะครับเนี่ยตัวนี้นะฮะล็อกปุ๊บดันมันก็กดไม่ได้ไหมฮะเนี่ยเขาทำง่ายๆดันออกไปถึงจะได้ ง่ามก็ก็ถือว่าโอเคเลยล่ะโปรพันห้าครับไม้ลกฟ้าทรงมือสอดหรือว่าถ้าเกิดจะชอบนะครับ เป็นสีแบบไม้โอ๊กอันนี้อันนี้เขาเรียกว่าทรง เอ่อทรงตัวบีแล้วกันถ้าบีมันจะเรียวๆหน่อย ถ้าชอบทรงดีนะครับมันก็จะอ้วนๆประมาณนี้ครับ เนี่ยมันจะหนาๆกว่าหน่อยเป็นสีเหมือนเม็ดมะขามเลยนะครับตัวง่ามก็จะโมให้ด้วยจบที่นี่ครับพันห้าจะเอาปืนยิงปลากับปืนยิงหนูนะครับ เอ่อตัวนี้ครับ ปืนยิงปลาผมก็ทำบ้านๆนี่แหละก็ถือว่าโอนะอย่าไปคิดอะไรเยอะพี่แล้วราคาพันห้าด้วยนะครับรางก็เป็นไม้ประดู่ไกปืนสแตนเลสน้ำหนักก็อยู่ประมาณไม่น่าจะเกินสองกิโลกรัม ล็อกเป็น auto ตัวลอกใหญ่ขึ้น ปีกเป็นสี่สิบเซนนะครับเอาไว้ใส่ roller ได้มีตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์ตัวรูไว้ให้นะครับบางคนเขาติด roller ลูกเดียวมันก็จะติดง่ายเท่านี้เอง เหลือปลายนะครับอยู่ประมาณสักสามสิบเซนช่วงชักก็วิ่งอยู่ประมาณน่าจะประมาณห้าสิบมั้งนะฮะประมาณนี้ยิงปลาพันห้าครับจะเอายิงหนูด้วยก็เพิ่ม ลูกดอกลูกยาวแล้วก็ เอ่อเพิ่ม เพิ่มเรื่องตัวปีกก็เป็นพันเจ็ด จะอยู่ประมาณนี้แล้วกันโอเคเนาะ ก็คร่าวๆแล้วกันเบอร์โทรก็เป็นเบอร์นี้นะครับเนี่ยฮะศูนย์หกห้าศูนย์เก้าเจ็ดเก้าห้าเก้าเก้าสำหรับเป้าที่ผม test เมื่อกี้นะครับเดี๋ยวไปดูกัน เนี่ย หรือว่าจะเป็นไม้อื่นๆก็มีนะครับไม่ได้ test ให้ดูอันนี้ก็ราคาเดียวกัน อันนี้เป็นไม้มะเกลือ เป็นไม้มะเกลือเนื้อมันจะค่อนข้างที่จะละเอียดเป็นทรงกำคอนะครับมีตัวนี้ ราคาเดียวกันครับช่วงชักเจ็ดสิบห้าเซนหรือจะเป็นไม้สัก เป็นแบบนี้ครับ บางคนชอบไม้อื่นเวลามันน้อยนะครับก็เลยเอา test เท่านี้แล้วกันเอ่อมีไม้สักมีไม้ ตัวนี้ก็ลงเป็นสีโอ๊กก็สวยดีพอดีมันทำมันยิงปลาก็เลยเอามาแนะนำจริงๆมันมีรุ่นสั้นนะครับพี่เนี่ยเป็นตัวมินิก็มี หรือจะเป็นแบบนี้นะครับหรือจะเป็นตัวปืนยิงปลาในบ้านต่างๆเต็มนะฮะก็โอเค ไปดูตัวนี้ ตัวเป้าก็ยิงผมกะประมาณที่คุยไปนะครับเสร็จแล้วไอ้ลูกมันลงลงล่างเนี่ยผมก็กะเหมือนเดิมแต่ผมก็จะยกยกปลายมันหน่อยนึงปุ๊บมันก็อยู่บนกลุ่มนี้ก็ถือว่าแม่นนะครับปืนที่ไม่แม่นเลยถ้ายิงระยะสักหกเมตรเจ็ดเมตรนะครับมันจะออกไปนี่ออกไปนี่อย่างนี้เลยครับพี่ทั้งๆที่เราเล็งที่เดิมนั่นแหละมันไม่จบเรื่องง่ามเพราะฉะนั้นเชื่อผมนะครับส่วนเรื่องตัวนี้นะครับไปดูกันเมื่อกี้นี้ก็ประมาณนี้นะครับ มันก็มันก็ ยกยิงยกยิงนะมันก็เมื่อยขึ้นครับพี่น้องก็ประมาณนี้ โอเคคุณพี่ไปทำยางเอาจะเอาเรื่องความแรงแรงต่างก็โออยู่นะครับก็ ก็พอได้คุยกันมันก็ปกติดี นะครับ ก็ทางนี้ทางนั้นก็คงจะ อยู่กับลูกค้าด้วยนะครับไปอยู่ที่คนใช้งานด้วยนะครับผมก็คงจะได้ประมาณนี้โอเคขอบพระคุณกับลูกค้าที่ติดตามรับชมนะครับดูจนจบด้วยแล้วก็ เอ่อฝากกดติดตามด้วยนะครับฝากกดแชร์ด้วยก็ดีนะผมก็ทำหน้าที่ของผมต่อไป นะครับ แล้วก็มีพันท้ายกำลังทำใหม่อยู่นะครับประมาณห้าร้อยท้ายก็จะเป็นพวกงานไม้ประดู่ทั้งหมดเลยนะครับแต่ราคาก็ไม่มีถูกไปกันนี้ไปไม่ได้พี่ แล้วก็คลิปนี้น่าน่าน่าเล่นมากเพราะว่าไม้ตัวไม้มันสวยสวยสวยกับปกติที่ผมใช้อีก เป็นไม้ลกฟ้าเนื้อแข็งกว่าไม้ประดู่นะครับแข็งกว่า แข็งแรงมากแล้วก็ทำยากเจียฝุ่นตลบเลยครับพี่ สนใจยิงปลาก็ในฤดูนี้นะครับน้ำมันหลากปลามันเยอะมากลูกค้าเยอะมากแล้วก็ เกี่ยวข้าวด้วยหนูก็เยอะด้วยครับพี่นะครับจะสนใจยิงหนูยิงปลาต่างๆหรือจะเอางานหนังสติ๊กไปเล่นนะฮะเบื่อเบื่อ ในบ้านนะฮะเราอยากออกไปข้างนอกอะไรต่างๆก็โอเคขอบพระคุณครับ